โอเค
โดนของแข็งโดนของแรงทั่วหน้าวีคนี้
ถ้าอยู่ได้อยู่ต่อวีคหน้าไม่ได้นี่ครับ
หมอลำรวดจ้ะ เพลงเดี่ยวเพลงหนึ่งเพลง กลุ่มแล้วก็เพลงรวม คนเราไม่ต่ำกว่า2เพลงแน่นอนอยู่ต่อไปอ่ะ อาจจะคู่แล้วอาจจะกลุ่ม แล้วอาจจะทั้งหมดอะไรเงี้ย
คู่กลุ่ม
คู่กลุ่มเดี่ยวทั้งหมด
มีอ้วกอ่ะ เขาต้องวางแผนมาแล้วแหละว่า ขนาดไหนที่จะรับได้ขนาดไหนที่รับไม่ได้ น่าจะมีคอนเสิร์ตพี่เจมาให้ดูบ้าง
อยากดู MV
เอาให้เป็น
ใช้เพลงนี้
แบบ คอนเสิร์ตสดอ่ะเอาให้เป็นไกด์